สวัสดีทุกคนนะครับนี่อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทฮาร์ชิลนะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า ผมจะมาแนะนำแล้วกันไม่ได้มาบอกนะครับว่าไอเทม กลุ่มโจรสลัดผมแดงเนี่ยควรจะแลกอะไรนะครับผมทำการกดรับมาก่อนเลยนะครับทุกอันเลยนะครับโอเคครับ นี่นะครับผมกดเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับควรที่จะเป็นออฟเหรียญนะครับเพราะว่าออฟเหรียญนั้น 18% นะครับมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่า3อันนี้ควรเอาอะไรนะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้คำตอบของมันอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ออฟเหรียญของแชงค์นะครับ ไอ้ผู้ผิดมันเป็นของกลุ่มผมแดงนะครับแล้วคุณมาลองดูที่ตัวละครกลุ่มผมแดงนะครับมีอะไรบ้างนะครับ มีแชงค์ใช่ไหมครับแชงค์สองล่างนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นหลักกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับ บิดแบ็กแมนมันก็พอเล่นได้เนาะแต่ว่ายาซบก็พอเล่นได้เอ้ย ยาซบอันนี้มันยาซบเก่านะครับแต่ว่า เวลาคุณมองไปถึงแบบว่ากลุ่มผมแดง ตัวละครที่ คนทุกคนนั้นสนใจและเฝ้ารอคืออะไรครับมันก็ต้องเป็นแชงค์ถูกไหมล่ะครับฉะนั้นแล้ว ดูแชงค์ทั้งสองร่างนี่ครับมาเป็นหมัดทั้งคู่ ผมว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเป็นหมัดอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า ผมให้เหตุผลได้นะครับทางญี่ปุ่นเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะชื่นชอบแชงค์อวยแชงค์อะไรอย่างนี้เนาะตัวแชงค์เนี่ยเป็นตัวละครที่ขายได้นั่นเองนะครับ เวลาเอามาแล้วมันเป็นสายหมัดเนี่ยส่วนใหญ่จะขายได้นะครับ ตัวเกมเลยพยายามที่จะเอาแชงค์มาเป็นสายหมัดฉะนั้นผมแนะนำให้แลกออฟเหรียญ โจมตี 18% นะครับโอเคนะครับ สรุปก็คือควรที่จะแลกออฟเหรียญโจมตี 18% กลุ่มผมแดงนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับถ้าของเหลือเนี่ยก็ บูทก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น เงินก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับผมเนาะ โอเคครับขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ